จะต้มตีนไก่ค่ะ เดี๋ยวตัดเล็บมันออกแล้วก็ล้างด้วยเกลือก่อน ต้มเดือดแล้วนะคะ จะขอต้ม จะขอต้มแบบ ล้างอ่ะ ต้มแบบล้างนะคะ สักสองสามรอบ ล้างด้วยเกลือแล้วนะคะ แต่เอามาต้ม โดยเทน้ำทิ้งประมาณสองสามรอบ ดูดิค่ะ ต้มน้ำทิ้งนะเนี่ย ต้มทิ้งสักสองสามน้ำ ให้สิ่งสกปรกออกจากตีนไก่ ได้เวลาต้มจริงแล้วนะคะ จะใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็จะตุนไว้ นี่ทั้งหมดสามสิบสี่ตีน อ่า เราใส่ลงไป ใบมะกรูด ขนอสองชิ้นค่ะ กระเทียมสี่ห้าหัวค่ะ ขิงค่ะ แล้วก็ พริกไทยดำ กับเม็ดผักชีใส่ลงไปหมดเลยค่ะ พร้อมกันเลย หัวหอมค่ะ แครอทค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ ใส่พร้อมกันไปเลยตุ๋นเข้าไปเลย เราจะใส่พริก พริกหยวกลงไป พริกดองลงไป เพื่อจะให้มันเปื่อยมากขึ้นใส่สับปะรดลงไปค่ะ อืม สุดท้ายค่ะ อืม แล้วก็ใส่ตุ๋นไปนานๆค่ะ ด้วยด้วยไฟกลาง มารอกันอีกทีนะคะ คิดอะไรได้ก็ใส่ลงไปเลย ใส่มะขามค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปหน่อย รอดูว่ามันจะเต็มไหม มีฟักทอง แล้วก็ ขมิ้นใส่ทีหลัง โอ้โห เต็มเลย การเราต้ม น้ำทิ้งสองสามน้ำอ่ะ มันจะไม่เกิดฟองนะคะ ฟองที่เห็นนี่ก็เป็นฟองเครื่องเครื่องปรุงมากกว่า เป็นคอลลาเจนที่ดีนะคะ สาวๆนี่ก็ กินดีนะคะ พวกซูเปอร์สตาร์เขาชอบกินตีนไก่นะ เพราะมันมีคอลลาเจนสูง คอลลาเจนสูง ที่แล้ว กิน ซุป ปลาแซลมอน พวกโอเมก้า อันนี้มากินคอลลาเจนค่ะ กำลังเดือดและหอมมากค่ะ คอลลาเจนก็คือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อโครงสร้างของร่างกายเรา พวกผิวกระดูก ทำให้หน้า ตึง เราจะใส่ฟักทองลงไปนะคะ ฟักฟักทองก็เป็นผักนะคะ ชนิดหนึ่งนะคะที่มีสารต้านทาน อนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง โรคเบาหวานประมาณนี้นะคะ กินก็ดีนะคะ ลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้ ลดน้ำหนักได้ ขับถ่ายก็ดีนะคะ จะตุ๋นโอ้ขนาดไม่ได้ใส่ ขมิ้นนะคะ เดี๋ยวใส่ขมิ้นลงไป ยังไม่ได้ชิมหรอกค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้ จะให้มันตุ๋นมากกว่านี้ สุดยอดคอลลาเจนเลยนะคะ ปิดฝาไว้จะตุ๋นแบบ ให้น้ำมันงวดลงนิดหน่อย เดี๋ยวเอาฝามาปิดนะคะ หอมมากเลยหอมมาก เดี๋ยวปิดฝาไว้ ตุ๋นไปอีกสักชั่วโมงหนึ่ง เอาละนะคะ สุดท้ายก็สุดท้ายจริงๆ เราไม่มี หัวหอมเราก็ใส่ผักปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็ปิดเลย ปิดเตา และก็ปิดฝาค่ะ มันเย็นแล้วก็จะเอาไปไว้ที่ระเบียงบ้าน ยกไปทั้งหม้อเลย โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ มาค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน เปื่อยแบบสดๆเลยนะคะ พรุ่งนี้น้ำตัวนี้มันก็จะเป็นวุ้นนะคะ วุ้นนั่นแหละคือคอลลาเจน ชนิดดี อืม พรุ่งนี้ก็ทำงานนะคะ ทำงานอีกสามวันโรงเรียนก็ปิดนะคะ เปิดอีกทีก็วันที่เจ็ดนู่นค่ะ วันหยุดอาจจะมีเวลาได้มา ทำอาหารนะคะ